คือเราอะชอบกินแซนด์วิชโบราณมากๆเลยค่ะทุกคน คือกินมาตั้งแต่เด็กแล้วอะเรารู้สึกว่าเขาเป็นแซนด์วิชที่หวานๆแล้วก็อร่อยแล้วก็เด็กตอนเด็กก็คือชอบกินมาก แล้วตอนเป็นผู้ใหญ่ก็คือชอบกินมากด้วยเหมือนกัน แล้วเราก็ไปเจอตัวนี้มาทุกคน ก็คือเป็นน้ำสลัดนะ น้ำสลัดแซนด์วิชโบราณ by นาตาชานะคะทุกคน และชุดนี้นะทุกคน น้ำสลัด ห้าร้อย กรัม แล้วก็ไก่หยอง สองร้อย กรัมนะคะ ทุกคนแล้วดูความไก่หยองเขาเยอะมาก ได้เยอะมาก เฮ้ย แล้วก็น้ำสลัดก็คือแบบจึ้งมากทุกคน นอกตู้เย็นได้ สี่ถึงหก สัปดาห์เลยนะทุกคน เตรียมจานมาพร้อมนะ ขนมปังนะคะ ง่ายสะดวกสบายนะทุกคน นี่ทุกคนเราก็จะเทใส่จานไว้แบบนี้เลยนะ นี่นะทุกคนก็ทาลงไปเลยนะ ตามใจชอบค่ะ ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อย ชอบหวานเยอะๆก็ใส่เยอะๆ อย่างเช่นเราเลยนะคะ ความไก่หยองเขาแบบ แน่นๆ จุกๆเหมือนกันนะ ทำกินเองก็ใส่เยอะๆ อร่อย นี่ใส่ลงไปเลย พูนๆนะคะ ช้อนเดียวพอไหมไม่พอ ใส่อีก <laughs> ใส่อีกค่ะ นี่ทุกคน เนี่ย ประกบลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ทาค่ะ ทา นี่ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตัดนะ นี่ อืม ชุบหนึ่งสองสาม ฟ้าบนี่ โอ้โห ไส้แน่นๆเลยค่ะทุกคน แซนด์วิช ไส้แน่นมากเวอร์ อุ้ย ไส้ทะลัก แซนด์วิชไส้ทะลัก อืม ทุกคนเอาไปทำขายได้เลย <laughs> เนาะสูตรนี้คือแบบอร่อยอ่ะ โอ้ยสายหวานก็คือชอบมาก เอาติดบ้านไว้อ่ะทุกคน